กราบสวัสดีพี่น้องปองปายบัสสุขุสุคนพบกับเจซีอีกรอบค่ะ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกพี่น้องเอ้ย จะแม่นซาดสองงวดแหละค่ะ งวดที่แล้วก็30ก็ออก03งวดนี้พันแห้งกันทั้งสองเลยค่ะ ซื้อ01ก็ออก10ซื้อ81ก็ออก18โอ้ยอีสีตายบ่หลาบค่ะ เลยบ่ได้ถือค่ะ เป็นจังไดคะพี่น้องถือกันอยู่บ่คะซื้อนำเจสีอยู่บ่ดอก คันซื้อกลับก็คือสิพากันถืออยู่เนาะ สัวแต่มันผู้บอกนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ยที่แรกเจพลาเพิ่นว่าสิเลี้ยงหมูกระทะสิเลี้ยงหมูกระทะแต่ว่า ร้านที่เพิ่นขายของร้านใหญ่น่ะเพิ่นปิด ก็เลยได้ไก่สิมาลาบนี่แหละค่ะกินแลง ก่อนจะ ไลฟ์สดกันนะพี่น้องเอ้ย ซื้อไก่มาสองตัว ไก่ข้าวคั่วแล้วพี่น้องเอ้ย300 บาทค่ะสองตัว300 บาทค่ะ แล้วก็สิมาลาบ ปิ้งแล้วก็ลาบเอานะคะแซ่บๆ ปิ้งแล้วก็ลาบเอาแล้วก็ต้มนำนะคะ จะได้ซดน้ำโกโก้ ตัดหัวตัดหางก่อนค่ะ ว่าเรื่องเลขมาแล้วก็เสียดายพี่น้องเอ้ย สีบอกเลขโมถือแต่ว่ามึงบ่ถือนะมึงนี่โง่ บุญบ่ฮอดยอดบ่ถึงก็จะบ่ถือนะคะ โอ้โหบักโมบักแตง ตอนนี้พวกเจเจเพิ่นกำลังเดินทางมาค่ะ ก็เอาเป็นขาเป็นแข้งมานี่แหละค่ะไปนี่ แต่โมฮูว่าเฮามีผักกินกับบ่
ยังไม่มี
ผักกินกับกับยอดบักกะทอกกะทินนี่แหละครับพี่น้องโอ้ยฝนก็ตกอยู่บนมือแช่ๆที่แนะนำรถเลยพี่นะ
ปิ่งเอาเนาะ
เอ อย่างเอาค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นเมนูลาบไก่และก็ต้มไก่นะคะ เมนูไก่ค่ะ เพราะว่าหาซื้ออาหารทะลงทะเลกะบ่ได้ค่ะ อีกอย่างกับมื้อนี้กับวัน ศีลดับค่ะผู้ใดก็บ่ขายของบ่ฮื้อใดบ่กินบ่ค้าฮื้อใดนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ไก่ที่เขาคั่วไปแล้วนี่แหละพี่น้อง ไก่ก็กินค่ะ โอ้ย มันมากอะไรบอกคะ น่า จะขี่รถจักรนั่นแหละ เอ้ย ลาบเอาแต่อันนี้มันตัวนึงเป็นยังวะ ลาบตัวนึงแล้วก็ต้มตัวนึง หรือว่ายังไงอ่ะ
ลาบตัวนึงชอบกินลาบแต่ขาแซ่บ
บ่ได้หลายคนนะ 3-4 คนเท่านั้นแหละ บ่เกินห้า หลายกะ บ่เกินห้าคนดอก โอ้ยเนาะ เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์แล้วก็เสียดายนะพี่น้องเอ้ย บ่แต่เก่านะนะ ขัดฟันแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย มันออกตรงๆ เลยนะ แต่ว่า <laughs> อย่าบอกลำลีลำไรอีสี มึงตัวเองของมึง <laughs> มึงโง่ของมึงเอง มึงโง่ของมึงเอง มึงจะจ่มหาพระแสงอะไร อันนี้ก็คือสับค่ะ สับต้มนะคะ เก็บผักมา ผักกินกับกะบ่มี ต้มใส่โออิชิ สด สดน้ำฮ้อนๆ มาดิพี่น้องเอ้ย หัวควันกันนะ ไปขึ้นมาแล้วบ่ไปบูชมบูชา นี่ สับ สับให้ขาดเลย สับ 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 นี่ผู้ถืกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เลขเจ้ศรีบอกไปนะคะ หรือว่าซื้อบ่ได้ หลายคนก็ว่าอันฝั่งไทยน่ะอั้นซื้อบ่ได้ แต่ว่าฝั่งลาวคือว่าบ่ได้อั้นอยู่นะ โอ้ย ตก ซื้อได้แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ อย่างจะได้เนาะ ปีกเอามาสับค่ะ ปีกเอามาสับ พวกเจเจกำลังเดินทางมาค่ะพี่น้องเอ้ย นี่เอาไปย่างเอาค่ะ ย่างจะได้หอมๆ ย่างแล้วก็มาสับสับแล้วก็ลาบ ลาบ สับเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะมาย่างนะคะ รอพวกเจเจมาค่ะ โอ้ย อันไม่ อันเล็กขี้ไปกัน ทำไมมันอ่อนปันโค่ยเป็ดอะลูก ใส่สองเตาไปเลย โอ้ เตาหนึ่งย่าง เตาหนึ่งต้มค่ะ แรกว่าจะกินหมูกระทะ ก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนเป็นลาบไก่ต้มไก่แทนนะคะ เดี๋ยวนี้ไปหาเก็บผัก เราจะย่างใส่ตัวไหน เราย่างใส่เตานี้ดีกว่านะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็จะค้างหม้ออันนี้ขึ้นก่อนนะฮะ ไม่ต้องใส่เกลือหรอก เพราะว่าเรา โอ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันมนอย่างนี้ โอ้ย มันจะยังรอดบ่คะ จะอี้วะ ย่างเลยค่ะ ย่างเลย โอ้ ลาบมันก็บ่หลายโพดนะคะ บ่หลายดอก เดี๋ยวรอย่างเสร็จแล้วค่ะ ฉันยังไม่มีทุน อดเอาก่อน ป๊าด ต้มผ้าห่มผ้าแพร <laughs> คือช่วงหนาวแต่เบาสี
สุดยอด
หนาวเนาะ หนาวเดือน 4 พี่น้องเอ้ย ฉันกำลังย่างอันไก่อยู่ค่ะ ย่างไก่ฮ้อนๆ นี่สิลาบสู่กินนี่ มากันแล้วค่ะ เจเจมากันแล้วค่ะ เจซียังไม่ได้เสร็จเลย <laughs> พี่น้อง นางแหกโค้งอีกแล้วค่ะ
รถตะกัวน่ะตีท่าบึ้มเลย
มองครัว
เลยเอาครัวมาน่ะ ตอนนี้นะ รถเขาลงคลองอยู่
ทางเปื้อนโพดเปื้อนโพ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเจพอลากับบ่าวสีผัดมาก่อน นางอำมาลาผัดมาตามหลัง
<laughs>
เอาสู้นางเฒ่าได้สะ
ฉันว่าอยากด่า
ว่าแนวใด โอ้ย คือมืด
แว่นั่นแหละ ทาเบิดเฮือน ก็คือบ่มีปากนี่
เออ
ฉันว่าสิด่าอยู่ อีเฒ่าไปแล้วบ่ เสียงซ้ำกระแห้งแล้ว ฉันบอกเขาไว้แล้ว อีเฒ่าไปแล้วบ่
<laughs> พี่น้องอาชีพมืดๆนะคะ
อีเฒ่าไปแล้วบ่ เนี่ยสิฉันว่าโอ๊ยเก็บไพ่ปากไปโอ้โอยบ่ได้คิดในใจแต่ฉันบ่เว้านักสักมาเลย
เออเดี๋ยวให้ร้านมันขึ้นมาส่ง
เต็มอยู่คนน่ะกะ
เหรอ
เออ
อ้างทางใจเลยเนาะ เจๆ กับมากันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังย่างบ่ทันสุกอยู่ค่ะ ปล่อยให้ได้นี่อันย่างไปซะก่อนนะคะ
นึกว่าทุกคนสิได้กินของง่ายๆ
เออ
ก็จะ
ตอนนี้เจ๊อำมาลากำลังซ้อมหมอลำอยู่ค่ะ นางเฒ่ายังบ่ทันได้มาค่ะ เดี๋ยวสิมาลาบไก่เจ้ศรีสิไปอาบน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนไลฟ์สดนะพี่น้อง ตอนกินข้าวอีกเทื่อนึงนะคะ สวัสดีจ้า